วันนี้วันนี้ครูจะมาสอนทำหน้ากากอนามัยนะคะ แบบ ที่ไม่มีรอยต่อตรงกลางนะคะ เป็นเหมือนสองมิติธรรมดานะคะ ซึ่ง ตรงกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ในเรื่องของการที่ไม่มีช่องรูช่องอากาศอะไรให้มันแบบว่ามีเชื้อโรคเข้าไปเนาะเป็นเหมือนกับหน้ากากอนามัยทั่วๆไป แต่นี่เราจะทำจากผ้า ขั้นแรกก็คือเราจะทำ แม่แบบหรือว่าแพทเทิร์นก่อนนะคะ วิธีทำก็คือ เรามาดูแบบสำเร็จก่อน อันนี้เป็นแบบสำเร็จนะเนี่ยเป็นแบบสำเร็จ แบบสำเร็จก็คือมันจะมีลักษณะเป็นรูปร่างแบบเนี้ย เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกความกว้างความยาวแล้วก็วิธีทำ ส่วนตรงที่คุณครูขีดไว้เนี่ย คือเราจะจับเป็นจีบนะคะ คราวนี้เวลาเราจีบเสร็จแล้วเนี่ย คุณครูลองจากเอ่อไอแผ่นหน้ากากอนามัยเนี่ย จากของที่เราซื้อมาใช้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเขียวเนี่ย โดยรวมแล้วตรงนี้พอเราจับจีบเสร็จแล้วเนี่ย ความกว้างของมันนะคะ จะอยู่ที่เก้าเซน นะคะ ส่วนความยาวตรงนี้นะคะ ก็ไม่เกิน สิบสาม เซนหรือ เจ็ด นิ้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองทำกันดู วิธีทำนะคะ ขั้นแรกก็คือ เราลากเส้นก่อน นะคะ เราลากเส้นก่อน อ่าเราก็จะจับจีบเนี่ยขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะชอบจีบเล็กหรือจีบใหญ่นะคะ คือจีบตรงกลางเราเนี่ย อันนี้คุณครูใช้จีบประมาณแปดเซนพอจีบแล้วเหลือสองเซนนะคะแต่กว้างก็คือสี่เซนเราก็เอาแปดนะคะ เอาแปด บวกกับเก้าเพราะว่าเก้าเนี้ยเราต้องการให้ตรงเนี้ยพอเราเย็บจีบเสร็จแล้วเหลือแค่เก้าเซนซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานที่ครูวัดมาจากหน้ากากอนามัยที่ตอนนี้ไม่มีขายแล้วอะนะอืม ซึ่งพอเราเอาแปดบวกเก้าได้เท่าไหร่คะ สิบเจ็ดอ่าเราก็วัดมาสิบเจ็ด อ่าเพราะว่าถ้าไม่มีแพทเทิร์นเราก็ทำไม่ได้เนาะอ่าเราวัดมาสิบเจ็ดคราวนี้ครูบอกแล้วว่าความกว้างของมันเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับเราเราอาจจะวัดจากตรงเนี้ยนะคะเกือบถึงหูเราเนี่ยวัดมา ถึงตรงเนี้ยว่าได้กี่เซนนะคะโดยปกติตามหน้ากากอนามัยจริงๆแล้วก็อยู่ประมาณที่เจ็ดนิ้วนะคะเจ็ดนิ้วอ่ะเจ็ดนิ้วเราก็วัดมา อ่ะเราก็ขีดมานะคะอันนี้คือยังไม่ได้เผื่อตะเข็บนะเดี๋ยวเราจะมาเผื่ออีกทีนึง ด้านนี้ก็สิบเจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดนิ้วขีดให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ให้มันเท่าๆกัน นะต้องเท่ากันเป๊ะเลยนะคราวนี้เราก็แบ่งกึ่งกลางของตรงสิบเจ็ดเพื่อเราจะทำจีบทวิตสิบเจ็ดแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่คะ แปดจุดห้า ครูตอบเองก็ได้ แล้วเราก็วัดตามที่เราบวกไว้คือวัดไปกี่เซนแปด ไม่มีใครตอบเลยก็วัดไปสี่กับสี่นะคะสี่กับสี่ก็คือแปดนี่ เราก็ตีมาอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้แหละมันเป็นจีบทวิต เราเวลาเราตัดผ้าเราก็ต้อง marker เอาไว้ เพื่อเราจะปิดมันลงมาแบบนี้กับแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเย็บให้ดูด้วยอ่ะทำแค่นี้แหละง่ายๆแต่ว่าเวลาตัดผ้าต้องตัดทั้งหมดสองชิ้นนะคะอ่ะมาดูวิธีการตัด เอากรรไกรตัดกระดาษมาก่อนนะคะแป๊บหนึ่งครูเดินเองก็ได้ ไม่ใครช่วยเลยชีวิต ทุกอย่างทำเอง ทุกอย่างทำเองหมดนะคะ ตัดไปหนึ่งตีนผีก็ประมาณเกือบ เกือบเกือบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า น่ะนะคะ ตัดไป อย่าตัดเกินกว่านี้ จริงๆแล้วอ่ะเราใช้บล็อกกระดาษแข็งกว่านี้นะ แต่คุณครูหาไม่เจออ่ะ ครูก็ใช้บล็อกเนี้ยไปก่อน จริงๆแล้วเราใช้กระดาษแข็งมันจะดีนะ เวลาเราขีดลงบนผ้า แต่นี่ครูสร้างแบบให้เราดูไง มีอะไรครูก็ใช้อันนั้นแหละ อ่ะ คืนค่ะ คืน อ่ะ ตัดออกมา ประมาณหนึ่งตีนผีโดยรอบ หรือหนึ่งเท้าทับผ้า ดูดีนะ ถ้าตีนผีก็ไม่รู้ว่าผีมันตีนใหญ่ขนาดไหน หรือว่าเรารู้ว่าตีนใหญ่ขนาดไหน อ่ะ คลิปเอาไว้ จะได้รู้ว่าต้องพับจีบตรงนี้ คลิปเอาไว้ ตัดทั้งหมดสองชิ้นก็เขียนเอาไว้ว่า ตัดสองชิ้น อ่ะ เสร็จแล้วหน้าตาแบบทำแค่นี้ อีกรอบนะ อีกรอบ ตรงนี้นะคะ ก็คือความกว้างของมันจริงๆคือเก้า แต่เราบวกจีบทวิตไปอีกแปด รวมทั้งหมดตรงนี้ก็วัดสิบเจ็ดเซน ตรงนี้วัดเจ็ดนิ้ว บางคนจะงง เอ๊ะ ทำไมเซนเซนนิ้วนิ้วไม่ต้องคิดมากลูก ก็กลับไม้บรรทัดเป็นเซนกับนิ้วนะคะ แล้วก็ตีเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็แบ่งกึ่งกลางก่อน เพื่อวัดลงไปสี่กับวัดขึ้นมาสี่ รวมแล้วเป็นแปด ทำเป็นจีบ เห็นไหม ทำไมไม่แบ่ง ถ้าไม่แบ่งกึ่งกลางปุ๊บตรงนี้มันจะเบี้ยว เราแบ่งกึ่งกลางปุ๊บเราก็วัดตรงนี้สี่กับสี่ให้รวมเป็นแปด และเดี๋ยวเวลาตอนเราทำจริงเราก็มาจับจีบตรงนี้ เราจะได้กึ่งกลางพอดี แบบนี้ นี่ อันนี้มันกระดาษแข็งนะมันก็พับยากหน่อย เนี่ยเห็นไหม นี่ เนี่ย แล้วก็ปิด อย่างนี้นะ อ่ะ คราวนี้เราจะมาตัดผ้า ได้แบบแล้วก็มาตัดผ้า อ่ะ คุณครูก็มีแบบของครูแล้ว ครูใช้แข็งแข็ง คราวนี้เวลาเราตัดผ้านะ อ่า เราต้องคำนึงนิดนึง คือบางคนบอกว่าไม่รู้จักหรอก ตัดก็ตัดไป ไม่ได้ มันก็มีเกณฑ์ผ้าของมัน เพราะอะไร เพราะตรงนี้มันเป็นส่วนที่ยืดหยุ่น ตรงนี้มันจะใส่ตรงนี้ใช่ไหม มันเป็นส่วนที่ยืดหยุ่น มันต้องเป็นผ้าที่มันยืดได้คือเกณฑ์ตามขวางไง คราวนี้ไอ้ตรงที่ด้านเป็นด้านกว้างเนี่ยมันต้องเป็นเกณฑ์ตามยาว แต่ถ้าใครไม่รู้ หรือว่าผ้ามีเศษเท่าไหร่ ก็ตัดไปเถอะ อย่าคิดมากนะ อืม คุณครูก็ไม่คิดมากหรอก แต่คุณครูมีผ้าเยอะไง คุณครูก็ตัดตามเกณฑ์นะ เนี่ยคือริมผ้าเห็นไหมเกณฑ์ผ้า เพื่อให้ตรงนี้มันยืดหยุ่นได้ดี อ่า เวลาเราใส่มันจะได้แนบ แนบ อืม อ่ะ วางปุ๊บ สองชิ้นนะ สองชิ้นนะ คือบางคนแบบครูขาเรามีลายด้วยได้ไหม จริงๆแล้วเราเอาลายชิ้นหนึ่ง แต่ต้องเป็นผ้าฝ้ายนะ แล้วก็พื้นชิ้นหนึ่ง หรือพื้นทั้งสองอันเลยก็ได้ มันดูสะอาดดี จริงๆไม่ได้ดูสะอาดดีเท่าไหร่หรอก คือมันดูว่าเราไม่ต้องเปลืองเงินเยอะไง ตัดทีเดียวไปเลย ซื้อผ้ามาชิ้นเดียวแล้วก็ตัดไปเลยสองอัน
ควรใช้ผ้าอะไรครับ
ควรใช้ผ้าเหมือนเดิม คุณครูบอกย้ำมาก เป็นผ้าใยธรรมชาติ ใยธรรมชาติก็มีฝ้าย มีสาลู มีมัสลิน มันไม่ได้ผ้าแต่ละชนิดนะ มันคือฝ้าย ฝ้ายคืออะไร ฝ้ายเนี่ยเขาคือเส้นใย เป็นวัตถุตั้งต้นในการเอามาทำเป็นผืนผ้า เพราะฉะนั้นฝ้ายเนี่ยเป็นใยธรรมชาติจากเซลลูโลส ไอตัวฝ้ายเนี่ยนะ มันก็นำมาทอผ้าได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นสาลู สาลูเนี่ยเป็นฝ้ายที่ทอเนื้อบาง แล้วก็มัสลิน เป็นฝ้ายที่ทอเนื้อปานกลาง แล้วก็ตัวผ้าฝ้ายตัวนี้ที่ทอเนื้อให้มันแน่นหน่อยนะคะ ก็คือฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ มันก็คือผ้าชนิดเดียวกันก็คือฝ้าย ผ้าฝ้ายหรือคอตตอนนะคะ ไม่ใช่ไปซื้อผ้ามัสลินก็คิดว่าเป็นผ้ามัสลิน มันก็คือสารตั้งต้นมันหรือว่าวัตถุดิบตั้งต้นมันก็คือเป็นฝ้ายนั่นแหละเหมือนกัน เพียงแต่ว่าการทอของเขาอะทอ ทีหรือทอห่างหรือทอชิดหรือทอแน่นไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะคะ หรือฝ้ายที่ใช้เป็นใยสั้นหรือใยยาว ถ้าฝ้ายใยยาวมันก็ดี มันก็จะไม่เป็นขรุขระขรุขระซักได้หลายรอบหน่อยนะคะ แต่ไม่แนะนำผ้าใยสังเคราะห์เลย เพราะว่ามันไม่มีคุณสมบัติในการดูดซึมหรือระบายอากาศ เวลามันใส่มันจะอึดอัด แล้วก็เหงื่อแตกมันก็จะซึมไม่ซึมเหงื่อเรา มันจะไหลออกมานะคะ ผ้าฝ้ายแต่มีชื่อเรียกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมัสลิน สาลู หรือว่าฝ้ายเนี่ยอ่ะพอเราตัดเสร็จเราก็อย่าลืมขีบนะ ขีบเนี่ยเป็นการมาร์กว่าเราจะจับจีบตรงไหน กิ้ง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  เผื่อว่าวันนั้นคนยังไม่ได้ฟัง นี่ ปิ้ง ปิ้ง ชิ้นนอกกับชิ้นใน เออไม่ต้องเอาสีต่างกันก็ได้ ทำมั่วๆได้ไง แต่ถ้าสีต่างกันก็มั่วไม่ได้ อ่ะ เลือกเอาว่าจะเอาจีบทวิตคว่ำหรือจีบทวิตหงายนะคะ หรือจะจับเดฟก็เรื่องของเรานะ แต่ครูว่าเราอย่าคิดเยอะเลย พับมาทีละครึ่ง อันนี้ก็ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งจบแล้วครูว่าแค่เนี้ย เนี่ยก็น่ารักละ นะ พับมาอยู่กึ่งกลางคนละครึ่ง นี่ อ่า ขอเข็มหมุดคุณครูหน่อย จริงๆอ่ะเราไปรีดก็ได้เนี่ย รีดกึ่งกลางก่อนเนี่ย เนี่ย เนี่ย รีดกึ่งกลาง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเป็นช็อตเข็มหมุด
อืม เนี่ย รีดกึ่งกลาง นี่ รีดกึ่งกลาง อันนี้พับมา อันนี้สมมุติเป็นเตารีด มีสมมุติด้วย อ่า เดี๋ยวครูค่อยไปรีดจริง อันนี้พับให้ดูก่อน อ่า เนี่ยพับไป พับไป อ่ะ เสร็จแล้วไปรีด ไปรีด อันนี้คือด้านถูกนะ อันนี้คือด้านถูกนะ พับแบบนี้คือพับด้านถูกนะ พอเรารีดเสร็จแล้วเห็นไหมมือเราก็เปื้อนนะ เราต้องล้างก่อนหรือว่าซักก่อนนะ ถึงจะมาใช้เนี่ย นี่ ก็รีดไป นี่ เห็นไหมใครอยากได้หน้ากากแบบไหนเขียนมาถามคุณครูได้เขียนจดหมายหรือเขียนจดหมายหรือจะไม่ถึงนะคะถามมาตอบได้ว่าคุณครูมีหน้ากากแบบไหนสอนอีกบ้างนะคะก็จะมีหน้ากากผีนะคะซึ่งจะสอนในเร็วๆนี้อ่ะรีดออกมาสวยงามแบบนี้ นะคะหน้ากากคนสอนแล้วนะคะกันโควิดกันโควิดอะไรมันก็กันได้แต่น้ำลายนะลูก เสร็จปุ๊บเราก็วางยาง ตัดยางนะคะประมาณสิบสี่เซน สิบสี่เซนดูหน้าตัวเองด้วยว่าหน้าใหญ่หรือหน้าเล็กสิบสี่เซนพับมันเอาไว้มันชอบหนี ไหมสิบสี่เซน แล้วเราก็ตัด นะคะตัดออกไป จริง จริง ถ้าเราได้แล้วนี่สองชิ้น เลือกมาชิ้นใดชิ้นหนึ่งวางหูลงไป ปิง ครูวางขนาดไหนอะประมาณไหนอะก็ประมาณเอาอะนะประมาณไหนอะก็ตรงนี้เหลือไว้สักเซนหนึ่งตรงนี้เหลือไว้สักเซนหนึ่งก็วาง เนี่ยวางแบบเนี้ยนะคะวางไป ก็ล็อก ล็อกไว้ ล็อกไว้เย็บล็อก เนี่ย บางคนชอบหูยาวก็ทำหูยาวนะอันนี้ถ้าเรากลัวมันจะหลุดก็ไปเย็บล็อกไว้ นี่ก็เย็บล็อกไว้ อ่ะพอเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ ล็อกยางไว้ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวครูล็อกยางอ่ะอ่ะคราวนี้เราก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะเย็บไปเลยเนี่ยเย็บไปกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอ่ะตายแล้วเลื่อนนะคะเลื่อนเราก็กลับไปที่เดิม ปากมันเอาไว้ จริงๆเราล็อกแค่ยางก็พอแล้ว นะคะเราไม่ต้องไปล็อกเยอะแล้วก็ล็อกตรงนี้หน่อยนึง ล็อกตรงจีบ อ่า แล้วก็ล็อกยางนะคะล็อกยาง ล็อกไปเลย ล็อกไป ล็อกแน่นๆกันหลุดอ่าล็อกไปหนึ่ง step ล็อกไปก่อน อ่ามาล็อกอีกข้างหนึ่ง อ่าล็อกสักสองทีนะเดี๋ยวยางหลุด อ่า ล็อกไปนะแล้วก็เดินมา พยายามนะพอเราถึงยางเนี่ยเราต้องยกตีนผีนิดนึงเพราะตีนผีมันชอบดันยางออกนี่เห็นไหม อ่ะพอเสร็จได้อย่างนี้แล้ว เอานี้มาปิดอ่าเอานี้มาปิดก่อนจะปิดเนี่ยนะคะดูสีด้านนี้มันเหมือนกันเห็นไหมด้านนี้กับด้านนี้เหมือนกันแล้วก็คว่ำลงมาแบบนี้
หมายถึงตรงจีบทวิตใช่ไหมครับ
อ่าตรงจีบทวิตให้ตรงกันด้วยนะเดี๋ยวมันไม่สวย อืม
ต้องล็อกไหมคะ
คราวนี้ไม่ต้องล็อกแล้วเดินวนเลยแต่เหลือรูไว้กลับ อ่าเหลือรูด้านบนไว้กลับ บางคนไม่ถนัดก็อันนิดนึงละกันอันนิดนึง คือบางคนจะเป็นคนกลัว หรือบางคนเย็บงานเรียบร้อยเนาไว้ก่อนก็ได้ นะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จน่ะ จริงๆไม่ต้องเนาเรากัดแค่นี้ก็พอแล้ว เย็บแล้วเหลือรูไว้อ่ะดูนะดูนะเหลือรูไว้ เย็บหนึ่งตีนผีก็วางหนึ่งตีนผีแล้วก็เย็บอ่ะเย็บไปกระจึงกระจึงกระจึงอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็เย็บไป เย็บไปนะคะอ่ะหนึ่งตีนผีนะอย่าลืมพอถึงยางทำไงคะ
ยก
ไม่ใช่ค่ะย้ำค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อ่าจะยกไปไหนคะ
อาจารย์บอกยกมันก็ยกมาดิ
อ่า ยก ย้ำค่ะย้ำนะคะอ่า ย้ำยางเพื่ออะไรกันหลุดเย็บไปเรื่อยๆเย็บตามอำเภอใจ อ่าเย็บไปเย็บไปเย็บไปอ่า ถึงยางทำไงคะ
ย้
ย้ำค่ะ เก่งมาก ถึงยางก็ย้ำนะคะไม่ย้ำได้ไหม
ำได้
ได้เป็นไงคะหลุด
หลุด
เอ้าตายเหลือรูอย่าลืมอย่าลืมรู ช่องที่เราจะกลับ เห็นไหมคะช่องที่เราจะกลับต้อนรับแขกนิดนึงค่ะพี่ดวงคะต้อนรับแขกค่ะ
แล้วพอกลับเสร็จแล้วเย็บติด
อ่ะถ่ายวิธีการกลับ อันนี้แล้วแต่เราถ้าเราเป็นคนยังไงคะ เป็นคนยังไงคะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออขยันและเรียบร้อยถูกต้องตอบมาถูกทั้งหมดเราก็เดินแต่ถ้าเราเป็นคนขี้เกียจทำไงดีคะ
ไม่ต้องเย็บ
พอ มากแหละแต่รูเป็นไงคะ
รูโหว่
<laughs> เชื้อโรคเป็นไงคะ
เข้า
เข้าเต็มที่เล
เข้าไปเต็ม
ยเพราะฉะนั้นนี่น่ารักมากอ่ะน่ารักมาก
ขาวดำด้วย
ถูกต้องตามหลักอนามัย แต่รูปร่างจะไม่สวยเท่าสามมิติของเราหรอกแต่ว่า เราก็สอนทุกแบบนะคะไม่ได้สอนเฉพาะสวย สวยหรือไม่สวยเราก็สอนนะคะแต่จริงๆเราสอนทุกอันก็คือสวยหมด อันนี้ก็คือสวยมากนะคะอันเนี้ย ไม่มีรอยต่อตรงกลางไร้รอยต่อทอเต็มผืนนะคะ ด้วยผ้าหน้ากากอนามัยของโรงเรียนเรา อันนี้เราก็เอาอะไรจิ้มไปหน่อยนึงเพื่อให้เขาเป็นไงคะ เป็นเหลี่ยมที่สวยงามเห็นป่ะ นี่เราก็เดินวนเพราะเราเป็นคน
เรียบร้อย
ขยัน แต่คุณครูมีด้ายดำเป็นไงคะใช้ได้ไหม้
ได
ได้ เพราะว่ามันเป็นการเป็นไงคะลวดลายอันนี้คือลวดลายเราก็เดินได้ค่ะ เดินและอย่าลืมปิดช่องที่เรากลับผ้าเมื่อกี้ อันนี้ข้อดีของหน้ากากแบบนี้คือใช้ได้สองด้าน โอเคไหมคะใช้ได้สองด้านแต่ถ้าเกิดว่า
แล้วซักซักได้ด้วย
ซักได้ด้วยซักไปเรื่อยๆและปรับให้หน้าเล็กและหน้าใหญ่ได้ตามรูปหน้าของคนเรา อ่ะ เย็บไป นี่เป็นไงล่ะ ถึงยางยืดทำไงคะ
ย้
อืม เลิกละ <laughs> ล้อเล่นยังยับได้อยู่ ง่ายไหมอันนี้ง่ายกว่าหรือว่าอันสามมิติง่ายกว่าคะ
ำก็ง่ายทุกแบบ
ง่ายทุกแบบ เพราะว่าเราสอนแบบง่ายๆ ประชาชนสามารถทำเองได้ ทำไมคุณครูเหลือรู้ไว้คะ ไว้ย้ำค่ะ นิดหนึ่ง ปิดและเสร็จ เดี๋ยวคุณครูจะใส่ให้ดู อันนี้นะคะเป็นแบบที่อนามัยเขาบอกว่าดี เพราะว่าแอนแอนไร้รอยต่อตรงกลางนะคะ แต่อันนี้ก็ดี อันนี้ถ้าใครทำไปแล้ว กลัวว่าจะมีช่องโหว่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็สามารถนำผ้าสาลูสอดเข้าตรงกลางได้ เพื่อเป็นการปิดรูเข็ม เชื้อโรคก็จะไม่เข้านะคะ อ่ะ ลองดู ใส่ดูนะคะ มิ่งมอง มิ่งมองเป็นไงคะ สวยมาก
สวย
ดึงได้ เป๊ะเวอร์ อันนี้คุณครูก๊อปมาจากหน้ากากอนามัยที่ตอนนี้ไม่มีขายแล้ว ต้องเย็บเองนะคะ อ่ะ อันนี้เราก็เย็บสักค่ะ แต่ข้อควรระวังต้องซักก่อนนำไปใช้ทุกครั้ง โอเคไหมคะ ตามมา นี่
สวยมาก
มากจริงๆนะคะ
ครูอารีเก่ง
เสร็จแล้ว แนบไหมคะ แนบนะคะ แนบกว่ากระดาษ ตัวนี้เราไม่ต้องใส่ตรงเหล็กเลยนะคะ แนบ อ่ะ เสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ดึงได้ตามหน้ากากผู้หญิงผู้ชายนะคะ ถ้าเราจะทำน่ารักนั้นครูมีวิธีแนะนำติดลูกตาไป เติมปากน่ารัก อันนี้ทำลิ้นออกมา แมมเวลาเราเปิดตรงนี้ก็ลิ้นแลบออกมา
พลิกพลิกใส่ได้ใช่ไหม
ใช้ได้สองด้านแต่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 
ต้องซัก
เราไม่ได้ว่าว่าพอแล้วครูวันนี้ใส่ตรงนี้เอาเมื่อยแล้วใส่ตรงนี้ไม่ได้ เพราะเชื้อโรคมันจะเข้า วันนี้ใส่ด้านนี้กลับไปซักแล้วใส่อีกด้านหนึ่งโอเคไหม